สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ Little Beam Channel อีกแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่บีมรีวิวผลิตภัณฑ์ที่บีมใช้ก่อนแต่งหน้าแล้วก็หลังแต่งหน้าไปนะคะ วันนี้บีมก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่บีมกินทุกวันเลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม นั่นก็คือเจเรนนี่นะคะ เป็น Hibalanz Black Sesame Attack
Wow!
เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากงาดำ ก่อนหน้านี้นะบีมเป็นคนที่ผมแตกปลายมาก แล้วก็เป็นคนที่มีรังแคด้วยทำสีผมบ่อยมาก ไม่ว่าจะสีทองสีนู่นสีนี่สีเป็นคนที่แบบว่าชอบทำสีผมมาก โดยไม่คำนึงเลยว่าแบบสภาพเส้นผมตัวเองจะเป็นอะไร หลังจากที่เราทำสีผม ผมเราก็เริ่มแบบเสียแตกปลายแล้วก็ขาดง่ายมากๆเลย แล้วความเงางามของหนังศีรษะของเราก็คือแบบหายไปเลยมินก็เลยหาผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยในเรื่องของการบำรุงเส้นผมของเรา ตอนแรกก็ได้ซื้อเป็นน้ำยาบำรุงเส้นผม แต่ว่ามันดูแลเส้นผมของเราได้ช้ามากๆเลย คือต้องใช้ระยะเวลานิดนึงกว่าสภาพเส้นผมของเราจะกลับมาดี เมื่อบีมได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม กินได้ประมาณ 1 เดือนเลย รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้บีมก็กินหมดไปแล้วแพ็คหนึ่ง อันนี้ขึ้นแพ็คที่2แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตรึง เป็นเม็ดแคปซูลนะคะ เพราะการที่เรามีผมอย่างเงางามนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการปรับบุคลิก แล้วก็ทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้น การที่เรามีผมที่แตกปลายหรือว่าผมไม่เงางาม มันก็จะทำให้เราดูไม่มั่นใจ แล้วก็เสียบุคลิกไปเลยนะคะ ทุกคน ยังไงเส้นผมของเราก็ส่วนที่ทำให้เราดูดีขึ้นมาประมาณ 40-50% เลยก็ว่าได้ หลังจากที่บีมได้ลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มาประมาณ 1 สัปดาห์ บีมก็สังเกตได้ว่าผมของบีมนะคะ ดูเงางามแล้วก็ดกดำขึ้น รากผมของเรานะคะ ก็แข็งแรงขึ้นด้วย จากปกติเวลาแบบว่าสระผมเนี้ยผมเราก็จะเห็นเส้นผมของเราตามท่อ ทุกวันนี้คือร่วงน้อยลงแล้วก็บางวันก็คือแบบไม่ร่วงเลย เนื่องจากที่บีมเป็นดีเจนะคะ ใช้สายตาบ่อยมาก ไม่ว่าจะจัดรายการต้องใช้สายตากับโทรศัพท์วันหนึ่งก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้เลย มันทำให้สายตาของเราอ่ะมีความผ้าเบลอมองอะไรไม่ค่อยชัด หลายๆสาเหตุมันทำให้แบบว่าเราสายตาไม่ค่อยดี แต่ว่าตัวนี้ก็จะช่วยในการปรับสมดุลสายตานะคะ แล้วก็ทำให้อาการผ้าเบลอของเราดีขึ้น เนื่องจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากงาดำนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นวัยรุ่นเท่านั้นที่จะทานได้ ทุกเพศทุกวัยก็สามารถทานได้นะคะ เพราะตัวนี้เป็นอาหารเสริมที่มีสารสกัดจากสมุนไพรนะคะ ปลอดภัยแน่นอน 100% นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ จาก 690 บาทเหลือ 490 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน วันนี้บินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา ย